กลางมหาสมุทรอินเดีย มีเกาะเล็กๆ ที่รัฐบาลหลายประเทศสั่งห้ามเข้าโดยเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะโรคระบาด แต่เพราะคนในเกาะอาจฆ่าคุณทันทีที่เหยียบชายหาด พวกเขาคือชาวเซนติเนลี เป็นชนเผ่าที่ไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอก พวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่นมาเป็นพันปี และต่อต้านคนแปลกหน้าทุกคน แม้แต่เฮลิคอปเตอร์ พวกเขาก็จะยิงธนูใส่ ต่อมาในปี 2018 มิชชันนารีหนุ่มพยายามเข้าไปเผยแพร่ศาสนาบนเกาะแห่งนี้ เขาจ่ายเงินให้ชาวประมงแอบลักลอบพาไปใกล้เกาะ แต่ไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย ศพของเขาถูกฝังโดยเผ่า และไม่มีใครกล้าเข้าไปเก็บ รัฐบาลอินเดียห้ามทุกคนเข้าใกล้เกาะในระยะ 5 กิโลเมตร เพราะชนเผ่านี้เปราะบาง ต่อไวรัสจากโลกภายนอก และเพราะมันอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตของคุณมากกว่าที่คิด คุณคิดว่าพวกเขากำลังปกป้องตัวเองหรือซ่อนอะไรบางอย่าง